คุมไม่ได้ว่าจิตแกต้องแบบดีนะแกต้องแบบสมาธิสิแกต้องแบบนิ่งแกอย่าหลงดิอย่าไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะมันสั่งไม่ได้เราเรียนรู้ว่าเอาจริงๆจิตมันก็ไม่ใช่เราอีกเพราะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเลยค่ะแล้วพอเราเรียนรู้ปุ๊บมันก็ต้องไปเรื่อยๆนะคะคือหมอเรียนก็ก็เดินไปเรื่อยก็จะเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เหลืออะไรที่เป็นเราเลยค่ะคือกายมันก็ไม่ใช่เราเวทนาไม่ใช่เราจิตก็ไม่ใช่เรา เนาะแล้วก็นี่เราก็จะเรียนรู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นเราจริงๆแต่อันนี้หมายถึงว่าถ้าเรามาตามขั้นตอนนะคะแต่ทางของถ้าเรามาทางของหลวงตานี่ท่านก็จะสอนว่าจริงๆแล้วอ่ะแค่เราเข้าใจ เรื่องของสัมมาทิฏฐิอะค่ะว่ามันไม่มีเราตั้งแต่ตอนแรก ถ้าถ้าหมายถึงว่าในคนที่มีศรัทธาเชื่อมั่นนะคะเช่นว่าศรัทธาแบบ มันมีหลาย อะไรนะคะจริตที่หลวงตาสอนนะคะคือบางคนมาทางศรัทธาจริตเนาะบางคนก็มาทางปัญญาอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ถ้าแบบคือเราเชื่อมั่นลงไปเลยอะว่ามันไม่มีก็ก็ก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะ รู้สึกนะคะแต่ของหมอคือก่อนหมอจะมาถึงที่นี่หมอก็ก็ปฏิบัติมาส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็วางวางมาได้เป็นบางส่วนนะคะหมอไม่ได้วางได้ทุกครั้งนะคะก็แบบบางครั้งก็หลงบางครั้งก็ยังรู้สึกอยู่อย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยนั่งหมอก็ปวดเข่าปวดขาปวดเอ็นแต่มันไม่ได้ทำให้จิตเรากระเพื่อมอะค่ะ คือหมอเคยมีอุบัติเหตุเอ็นเข่าขาดผ่าตัดไปแล้วขาชาขามันก็จะปวดบ้างชาบ้างแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำให้ จิตเรามันดิ้นอะไรอะค่ะมันก็เฉยๆปวดก็ปวดอย่างเงี้ยค่ะว่าปวดหัวก็ปวดปวดไมเกรนปวดท้องประจำเดือนอ่ะก็ปวดก็ปวดมันไม่ได้อะไรอะค่ะ ค่ะมันก็ มันก็จะมาลงตรงนี้ว่าคือสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเราจะดิ้นไปทางไหนเราจะ เข้าทางสำนักอะไรนะคะหมายถึงบริกรรมพุทโธอะไรเนี่ยสุดท้ายมันก็จะมาลงตรงคำตอบที่ว่า มันไม่ได้มีเราอะแหละค่ะมันไม่ได้มีเราตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วอะค่ะ แล้วตอนแรกหมอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหมอก็ไม่มีเราไม่มีเราผู้ปฏิบัติแล้วแล้วเราจะมาทำอะไรกันแล้วเราจะมาที่นี่เราจะเรียนอะไร <laughs> เราจะเรียนอะไรทำอะไรเพื่อไปถึงอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายมันมันมีวันหนึ่งที่สวดมนต์ไหว้พระนะคะพอดีหมอเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนว่าจบที่ใจอะค่ะจบที่ใจที่วางอยู่ตรงศาลาใหญ่อะค่ะ คือมันมีคำที่มันสะเทือนใจมากคือมัน คือหมอเป็นคนหนึ่งที่ดิ้นมากดิ้นแบบ ฉันอยากรู้ว่ามันทำไมต้องยังไงวางยังไงวางตัววางตัวยังไงเหรอเพราะเราเป็นคนอัตราสูงอะค่ะใช่วางยังไงอะวางตัวความไม่มีเราวางยังไงอะ คือสุดท้ายมันก็จะดิ้นดิ้นดิ้นหาคำตอบนะคะแต่คือพอมาอ่านเล่มนี้ปุ๊บ วันก่อนเป็นในเขาสวดมนต์ไหว้พระนะคะว่าตอนตอนเย็นนะคะทำวัดเย็นสวดมนต์ไปปุ๊บสวดไปสักหน่อยปุ๊บอยู่ๆมันเหมือนกับว่ามันมีเสียงพูดขึ้นมาในจิตนะคะ มันพูดตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นเราจำคำเมื่อกี้หรือว่ามันเสียงของอะไรอะค่ะคือเขาพูดมาว่า หยุดเขาบอกว่าหยุด หยุดหยุดดิ้นรนแสวงหาสักที แล้วบอกว่าหยุดหาทางออกหยุดหาคำตอบสักทีเขาบอกว่าทุกอย่างอ่ะมันจบที่ใจ มันจบที่ใจก็คือว่าถ้าถ้าใจเรามันแบบ คือมันลงใจอะค่ะถ้ามันยอมรับ มันยอมรับเนี่ยมันก็จบ คือมันไม่ต้องไปดิ้น ให้มันเหนื่อยอะค่ะคือหมอเคยดิ้นมาแล้ว <laughs> แล้วมันก็เหนื่อยมากจริงๆคือพอวันคำนี้มันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คือมันน้ำตาไหลเลยนะคะมันรู้สึกว่า ใช่คือฉันดิ้นมาตลอดเลยอะเราดิ้นมาตลอดเพื่ออยากได้ อยากได้เหมือนที่ทุกคนคาดหวังอะนะคะอยากได้แบบ อยากเป็นอยาก อยากแบบว่าอยากเปลี่ยนจากปุถุชนมาเข้าสู่อริยมรรคฉันไม่อยากแบบตกอบายภูมิอย่างเงี้ยค่ะอยากแบบ ขึ้นไปตามขั้นอะไรเงี้ยค่ะตามตามที่เราเรียนเรียนกันมาเนาะอยากนิพพานอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาเรียนที่นี่เนี่ย ก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งองค์หลวงตาด้วยนะคะแล้วก็คุณหมอนิเวศแกก็จะคือสอนให้หมอเข้าใจมากขึ้นนะคะแต่ก่อนหมอไม่เคยเข้าใจเลยว่าธรรมชาติคนเรามันมีสองอย่างอย่างที่คุณหมอนิเวศเขาสอนกับหลวงตาสอนนะคะว่ามันมีสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งส่วนที่เราเรียกว่าเขาหยุดส่วนที่เขาหยุดก็คือ คือศูนย์นะคะศูนย์หยุดก็คือเขาไม่มี เขาไม่มีเขาไปอยู่อย่างไรแล้วเป็นธรรมชาติที่เราเรียกเขาว่าธาตุรู้ละค่ะธาตุรู้ธรรมชาติที่หลวงตาบอกว่าคือท้องฟ้า ส่วนนี้คือส่วนที่เขาไม่มีเขาหยุดเขาไม่ได้เอออกับอาการอะไรของเธอเธออยากดิ้นอะไรของเธอก็แล้วแต่หรือที่หลวงตาเรียกว่า
เขากำลังพูดถึงที่เรากำลังเป็น
ใบ้ เนาะ
เราต้องไปควัก
นะคะ <laughs> แล้วก็แล้วก็อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงก็คือมันมันจะมีธรรมชาติสองอย่างนะคะหนึ่งก็คือฝั่งที่หยุดแล้วก็ไม่มีกับอีกฝั่งนึงก็คือเหมือนกับเป็น เป็นฝั่งที่อ่าเป็นเป็นสังเป็น เอ่อที่เป็นสังขารนะคะเป็นฝั่งสังขารเป็นท่าเอ อะไรนะคะรูปวิญญาณสัญญาสังขารวิญญาณ
ขันธ์ห้า
อ๋อใช่เป็นเป็นขันธ์ห้าเป็นขันธ์ห้าแล้วก็เป็นสังขารฝั่งนี้คือฝั่งที่เขาพูดไม่หยุดฝั่งที่เขาแบบเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ที่เราที่หลวงตาเรียกว่าอีบ้าอีบ้าก็คือฝั่งนี้ค่ะมันจะมีฝั่งอีบ้ากับอีบ้าซึ่งเขาแยกกันแยกแยกกันอยู่อะค่ะค่ะก็แบบแต่พวกเราอ่ะจะอยู่ฝั่งนี้กันนี่แหละค่ะหมอก็อยู่ฝั่งนี้แหละฝั่งอีบ้านี่แหละค่ะพูดทั้งวันทั้งคืนแม่เอ๊ะทำยังไงทำยังไงมันถึงจะดับนะแบบสังขารที่อยากดับไม่อยากให้มันเกิดทำยังไงถึงจะละตัวตนได้ทำยังไงไม่ให้มันมีตัวเราอะไม่ให้มีตัวเราไปปล่อยวางตัวเรามันก็จะซ้อนๆกันไปเนาะทำไงถึงจะละผู้รู้อะไรเงี้ยเรามีถึงจิตแล้วนะเราเห็นแล้วอะเห็นอารมณ์แล้วแล้วมันก็ดับไปแต่มันยังเหลือความเป็นตัวเราเราจะทิ้งความเป็นตัวเรายังไงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะสุดท้ายเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าเราหยุดบ้ากับมันเนี่ยให้มันบ้าไปเลยแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยไอ้คำว่าหยุดเนี่ย คือมันมันมีมันมีพลังมากกว่าที่เราคิดนะคะพอเราหยุดปุ๊บเราหยุดบ้าไปกับอีบ้าเนี่ยค่ะให้อีบ้ามันบ้าไปเราก็จะเห็น เห็นเห็นความสงบ ที่ที่อีใบ้เนี่ยค่ะเห็นความสงบของคุณใบ้มันโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแค่เราหยุดดิ้นไปกับอีบ้าแค่นั้นเอง คือคืออันนี้ขอยกตัวอย่างนิดนึง <laughs> อาจจะยาวสักหน่อยนะคะ คือยกตัวอย่างคือแบบคือหมอเคยเจอประสบการณ์แบบตอนที่หมอตรวจคนไข้ที่โรงพยาบาลนะคะหมอก็น่าเคยพูดไปแล้วก็คือแบบว่ามันมันเป็นช่วงที่หมอ ตรวจคนไข้ใน ไอ ซี ยู เด็กอะค่ะ ไอ ซี ยู เด็กก็คนไข้แบบ กำลังแบบ หัวใจจะหยุดเต้นนะคะเด็กทารกแรกเกิดแล้วเขาก็แบบออกซิเจนในเลือดเขาต่ำลงเรื่อยๆจากร้อยเหลือเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปกติเนี่ยแต่ก่อนเราก็จะตื่นเต้นเนาะเอาเร็วๆมาคุณพยาบาลมาช่วยกันช่วยกันบีบออกซิเจน bag เร็วๆช่วยเด็กจับมอนิเตอร์ออกซิเจน sat ความดันเนี้ยแต่ณวันนั้นมันแบบ มันนิ่งอะค่ะมันมันพูดไม่ถูกนะมันนิ่งคือเด็กเด็กเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆปากเขียวคือเด็กจะตายแล้วค่ะ sat ออกซิเจน sat ลงเรื่อยๆแต่ในความรู้สึกของเราคือมันนิ่งค่ะมันนิ่งมันรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะทำไมฉันนิ่งแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันเห็นใครสักคนหนึ่งซึ่งหมอจอนหมออธิบายไม่ถูกมันมันเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่เขายืนดูเราอยู่ ยืนดูแต่เขาไม่ได้พูดอะไรกับเรานะคะเขาไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับเรานะคะเขายืนดูเรายืนดูว่าเราทำอะไรเราก็แบบแล้วเหมือนเราก็เห็นเราที่แบบยืนบีบออกซิเจนให้เด็กอยู่อะค่ะแล้วก็มันเหมือนกับคือหมอเรียกเขาว่าจิตหัวหน้าใหญ่เขาเหมือนหัวหน้าใหญ่ที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรานะคะแต่มันจะมีจิตลูกน้องอะวิ่งมาบอกเราว่าเอออะมาดูอะวิ่งมาดูว่าเห็นเรากำลังทำงานบีบออกซิเจนช่วยเด็กอยู่นะแล้วก็วิ่งกลับไปหาหัวหน้าใหญ่แล้วก็มีจิตลูกน้องตัวใหม่วิ่งมาบอกว่าต้องเตรียมตัวนะถ้าเกิดออกซิเจนต่ำกว่านี้เด็กต้องใส่ท่อหายใจแล้วต้องบอกให้คุณพยาบาลเตรียมออกซิเจนเตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตแล้วก็วิ่งกลับไปแล้วก็มีจิตลูกน้องตัวใหม่วิ่งมาอีกบอกว่าต้องเตรียมยาด้วยนะถ้าเด็กแย่ลงต้องทำอย่างนี้นะต้องเตรียมตัวแนะนำพ่อแม่เขาด้วยเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยหมอเนี่ยนิ่งความรู้สึกของเราคือมันนิ่ง แล้วมันก็ จะว่าเงียบเลยมันก็มันไม่ได้เงียบสนิทนะคะมันก็เราก็ได้ยินได้ยินที่พยาบาลพูดได้ยินเสียงมอนิเตอร์แต่มันเป็นการได้ยินแบบ ยังไงเราไม่ได้ไปตื่นเต้นกับ ที่มันเกิดขึ้นนะคะทั้งนี้เหตุการณ์มันน่าตื่นเต้นมากเพราะมันเป็นความเป็นความตายของเด็กแต่ว่าเราไม่ได้ตื่นเต้นแต่หมอไม่รู้หรอกค่ะว่านั่นคืออะไรเราก็คิดว่าอ๋อมันก็คงเป็นสติสมาธิของการทำงานที่เฉยมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มาเล่าให้หลวงตาฟังหลวงตาบอกว่าจริงๆอันนั้นมันก็คือเป็นความเงียบ ท่ามกลางความวุ่นวายนะคะ หมายถึงว่าถ้าเรามาเอามาเทียบกับตอนนี้นะคะก็หมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ความที่เด็กแบบออกซิเจนต่ำลงพยาบาลวิ่งกันวุ่นไปมาอันนั้นน่ะก็คือฝั่งของทางนี้ฝั่งของ สังขารเนาะมันเกิดดับอยู่แล้วค่ะเกิดดับเกิดดับอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็เด็กเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็แย่อย่างเงี้ยค่ะเกิดดับแต่ตอนนั้น ตรงที่เราอยู่น่ะมันมีความรู้สึกว่า เราไม่ได้วุ่นวายกับเขาเลยเพราะเราไม่ได้ไปควบคุมเขาอะค่ะคือจิตเราอะมันมันนิ่งมันนิ่งมันก็เลยเหมือนกับว่ามันเรามาอยู่กับความสงบตรงนี้อะค่ะมันอยู่กับความสงบตรงนี้แล้วมันทำให้มันเห็นทุกอย่างชัดเจนว่าว่าอ้อ มันก็เลยเหมือนกับว่าทำทุกอย่างไปตามหน้าที่ปกตินะคะแต่ทำด้วยจิตใจที่มัน มันกลางๆอะค่ะมันกลางๆมันไม่ได้ อะไรอะมันไม่ได้อะไรแต่เราก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้เด็กด้วยนะแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้เด็กไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำกันไปด้วยมันเป็นครั้งแรกที่เราเห็นว่าอ๋อนิ่งเป็นอย่างนี้มันเป็นนิ่งมันสงบทั้งที่เหตุการณ์มันวุ่นวายแต่ว่ามันเรานิ่งแต่ว่าหมอไม่ได้ไม่ได้ว่าหมอก็ก็โอเคก็เคยเจอแบบนี้สองสามครั้งอะค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้มันว่ามันคืออะไร ค่ะก็ก็ ก็เพิ่งมากราบเรียนหลวงตาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เออหลวงตาเสริมอะไรไหมคะ
เอาเอาซักก่อน เออคือมันมีปัญหาอย่างงี้ไง ทุกคนเวลาให้ออกมาพูดหน้าห้องเนี่ย ก็จะพูดปริยัติถูกต้องหมดแหละละเอียดหมดเลยทุกคนจำจำคำสอนมาเยอะแล้วไง คือหลายปฏิบัติมาหลายสำนักอ่านมาเยอะแล้วก็มาฟังหลวงตาเยอะแล้วจำคำสอนได้หมด ว่ามันไม่มีตัวตนหรอกมีแต่สังขารเกิดดับในความไม่มีความมีเนี่ยมันมันเกิดดับอยู่ในความไม่มี แต่ก็จริงเวลาพอภาคปฏิบัติภาคใช้ชีวิตประจำวันน่ะมันคนละเรื่องเลย คือใช้ชีวิตประจำวันน่ะมันปฏิบัติไปได้อัตตาตัวตนมีความเป็นอยู่ได้อัตตาตัวตน ยึดเป็นอัตตาตัวตนยึดเป็นตัวเราแล้วเอาตัวเราไปยึด คนอื่นสิ่งอื่นจะเป็นทุกข์คือไอ้ที่หมอก็พูดหน้าห้องเนี่ย คือพูดได้หมดเลยถูกต้องตามธรรมหมดว่าความเป็นตัวตนไม่มีเป็นตัวเราของเราไม่มีหรอกมีแต่ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งเกิดดับเนี่ยย่อมเกิดอยู่ดับในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเกิดดับความมีเนี่ยย่อมเกิดดับอยู่ในความไม่มีพูดทำได้หมดเลยทุกคนฟังมาเยอะแล้วแต่พอภาคปฏิบัติจริงๆอ่ะ การใช้ชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะมันมีความประโยชน์ในความมีหมดเลย มีความมีประโยชน์ในความมีตัวตนมีตัวเรามีของเรามีจิตของเรามีใจของเรา มีตัวเราแล้วก็เอาตัวเราไปยึดถือ สิ่งอื่นเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา แม้แต่จะปฏิบัติธรรมก็เอาตัวเราดิ้นรนค้นหาพระนิพพานเอาตัวเราอย่าออกจากทุกข์แล้วก็จะคาดหมายว่าตัวเราจะนิพพาน ไอ้ตรงเนี้ยอาจารย์สามท่านจะแก้ยังไงเนี่ยนี่เราพูด แทนแทนผู้ฟัง ก็เป็นส่วนใหญ่เลยอ่ะงัดถูกไหมอย่างเงี้ยงัดจะถามอะไรเพิ่มอีกไหมอยากที่หลวงตาพูดเนี่ยมีอะไรถามไหมอ่ะ
อันเนี้ยหลวงตาถามแทนแล้ว
ฮะหลวงตาถามแทนเอาพูดอีกทีที่เราก็พูดอีกที อาจารย์สามท่านจะได้ช่วย เนี่ยหลายคนก็นั่งอยู่นี่ก็แบบเนี้ยเราสามคนก็เหมือนกันนะนี่ปฏิบัติเอาเอาจิตตั้งไปตั้งนิ่งอยู่ข้างในเนี่ยเอาตัวตนไปตั้งนิ่งอยู่ข้างในเดี๋ยวถามเขาเขาจะได้ช่วยลองดูที่สัมมนาด้วยกันสัมมนาด้วยกัน
กราบขอโอกาสหลวงตา หลวงปู่แม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรครับ ก็เหมือนที่หลวงตาบอกนะครับก็คือภาคภาคทฤษฎีเนี่ยเราเราเรารู้หมด ว่าสัจธรรมความจริงคือไม่มีตัวเรามาตั้งแต่แรก
โยมจอยอันนี้โยมจอยช่วยตอบก่อน
แล้วก็ ธรรมชาติมีสองสิ่ง คือสิ่งปรุงแต่ง เกิดดับอยู่ในความไม่ปรุงแต่ง แต่ทีเนี้ยพอภาคปฏิบัติครับ มันก็จะหลงมีตัวเรา ไปทำอะไรไปดิ้นรนค้นหาอะไรสักอย่าง จะพระนิพพานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ครับ ตรงนี้รบกวน อธิบาย
ค่ะ กราบกราบนมัสการหลวงตา
ส่วนนี้นะครับ
หลวงปู่แล้วก็แม่ชีแล้วก็อาจารย์กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เอ่อ ตรงนี้นะคะว่าชีวิตจริงอ่ะจริงๆอ่ะธรรมะเนี่ยมันไม่ได้แยกธรรม กับการใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยออกจากกันเลย จริงๆธรรมะอยู่กับเรา เราอยู่กับธรรมะตลอดเวลา มันไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ สิ่งที่เราผิดพลาดอยู่ในปัจจุบันน่ะ ตอนที่เราใช้ชีวิตน่ะจะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่า เพราะว่าเราจะคิดเพื่อ ประโยชน์ มีผู้รองรับประโยชน์มีผู้เสวยประโยชน์ ของตัวเอง อะไรก็ตามอ่ะถ้าเราคิด ออกจากตัว โดยไม่มีความเห็นแก่ตัวนะ เราเป็นแฟนคลับขับเฮา <laughs> ออกจากตัวเองแล้วก็ไม่ได้หวังประโยชน์สิ่งต่างๆที่ออกไปแบบนี้อย่างบริสุทธิ์นะคะ มันจะหรือจะพูดว่าออกจากสุญญตาก็ได้ ถ้าสิ่งเหล่านั้นออกไปในลักษณะแบบนี้ มันจะไม่มีผู้ทุกข์ มันจะไม่มีผู้เอ่อโลภ ไม่ไม่มีผู้โกรธไม่ไม่มีผู้หลง จริงๆนะแม้ว่าเนี่ย สังขารและวิสังขารเนี่ย มันอยู่ด้วยกันนะคะ มันเหมือนกับ ถ้ายกตัวอย่างนะคะในความที่ให้มันเข้าใจง่ายๆมันก็เหมือนน้ำกับน้ำมัน สมมติว่ามันเทอยู่ด้วยกัน มันก็อยู่กันคนละเลเวลใช่ไหมคะมันแต่ว่ามันอยู่ด้วยกันได้ ถ้าเราจะพูดว่าสังขารน่ะมันก็เหมือนกับน้ำที่มันไหวๆนิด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  นั่นก็นั่นก็คือเออเราใช้ขันธ์ห้าในการดำรงชีวิตอยู่ก็แค่ขันธ์ห้า แต่จริงๆอ่ะน้ำมันสมมติน้ำมันคือใจ มันนิ่งของมันแต่มันรู้เรื่องรู้หมดเลยใจเป็นผู้รู้ถูกไหมคะเหมือนเหมือนกับว่าหลวงตาจะพูดเสมอนี่เป็นลูกศิษย์หลวงตานะคะก็ขออนุญาตที่หลวงตาเคยพูด ว่า นอกจากธาตุทั้งสี่แล้วอ่ะดินน้ำลมไฟ ยังมีธาตุรู้แล้วก็มีความว่างอยู่ด้วย คนเรามักจะลืมตัวนี้ใช่ไหมคะเมื่อมันอยู่ด้วยกันและเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตเนี่ยอย่างปกติไม่ว่าในวัดนอกวัด ภายในภายนอก แล้วก็สิ่งต่างๆบนโลกนี้ ทั้งข้างนอกแล้วก็ในตัวเราอ่ะ มันเป็นธรรมชาติอันเดียวกันอ่ะ ซึ่งซึ่งนั่งอยู่เนี้ยในขณะที่นั่งอยู่เนี้ย ข้างในเราอ่ะ มันก็เกิดดับตายไปไม่รู้กี่เซลล์ต่อกี่เซลล์ เกิดการสั่นไหวสะเทือนของคลื่นไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ มันเป็นธรรมชาติอันเดียวกับที่เรา เอาเข้าไปในตัวเราดินน้ำลมไฟเพื่อให้มีชีวิตอยู่แล้วก็มีความว่างในตัวเราและมีตัวรู้ด้วยตัวรู้ด้วย เหมือนเช่นธรรมชาติข้างนอกแบบนี้เพราะฉะนั้นเราอย่า ในเมื่อมันไม่ได้แยกกันอยู่แล้วอ่ะอย่าไปแยกมัน ใช้ชีวิตที่เป็น ธรรมชาติเป็นปกติ เพราะธรรมะคือธรรมชาติ นะคะแล้วก็ ไม่รู้ว่าพอจะตอบคำถาม ได้ไหมคะอันนี้
เต็มที่เลยต้องสี่ท่านซักเลยนะเพราะว่านั่งเหมือนกันหมดปฏิบัติการเดียวกันซักงัดซักก่อนซักเต็มที่ มันก็ก่อน แล้วมันกระจ่างเลยจะต้องมานั่งถามหลวงตาอีก
ครับ
โยมจอยนี่โยมจอยอ่ะ
อ่าพี่จอย ก็ พอเข้าใจคือ ธรรมชาติภายนอกภายใน
ฮะ
ครับเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ได้เป็นสิ่งแปลกประหลาดเราเป็นแค่ ผงฝุ่นเล็กๆแมงหวี่ตัวเล็กๆมีอะไรมันมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยอ่ะ เหมือนกันเหมือนอย่างที่ เอ่อ พระพุทธเจ้านะคะเคยเคยบอกท่านโมคคัลลาชว่า ท่านจงมองโลกนี้เป็นสิ่งว่างเปล่า ไม่มีแก่นสารสาระ ใดๆเลย ใช่ไหมคะ จะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรให้เป็นทุกข์เล่า อันนี้นะคะเท่าที่จำได้ อาจจะขาดตกบกพร่องไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เราไม่ให้ความสำคัญ ที่ตัวกูของกูแล้วอะค่ะ มันโลกนี้มันไม่มีอะไรเลยอะ มันที่มันผิดอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะคนเราเนี่ย ก็คือหลงผิด เข้าใจผิด ถึงมาเกิดอยู่เนี่ยที่นั่งมาเกิดอยู่เนี่ยถ้ามันเข้าใจถูกอะมันต้องมาเกิดหรอกด้วยอวิชชาตัณหาอุปทาน ด้วยจิตเดิมแท้ด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วก็มีความหลงผิดอวิชชาถึงได้มาเกิดนั่ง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 อยู่อะรวมทั้งโยมจอยตรงนี้ด้วยแหละถูกไหมคะเสร็จแล้วเราก็ถามสิชาติเนี้ย เราเกิดมาเนี่ย นอกจากที่ได้เป็นมนุษย์ สิ่งที่ยากที่สุดแล้วอะอันที่หนึ่ง อันที่สอง ได้มารู้สัจธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าสอน และที่สุดอีกเรื่องหนึ่งนี่ที่สุดข้อที่สองข้อที่สามได้มามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้รู้จริงและผ่านหนทางการปฏิบัติมาทั้งหมดทั้งสิ้น ที่สามารถที่จะตอบได้ทุกข้อ ปัญหาทุกข้อมีคำตอบ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีสิ่งเหล่านี้แล้วอะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์อะมีหน้าที่แค่สองอย่าง อย่างที่หนึ่ง เพื่อรู้สัจธรรมของสัจธรรมของพระพุทธเจ้า อย่างที่สอง เพื่อจะหา ทางที่จะไม่ต้องเกิดอีก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย มีหน้าที่แค่สองอย่าง ใครอยากมีหน้าที่อย่างอื่นตามสบาย มีแค่สองอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะอย่างที่หมอโอถามเมื่อกี้นะคะขอย้อนไปนิดนึง ทำไมถึงยากทำไมถึงง่ายทำไม <coughs> ปฏิบัติตายเป็นตายไม่เห็นมีใครยอมนั่งจนตายสักคนหนึ่งอย่างหลวงตาบอก เหตุผล อย่างหนึ่งก็คือหลวงตาจะพูดอยู่คำหนึ่ง คนแต่ละคนอ่ะ มันซับซ้อนมากเลย ด้วยความรู้ความพิเศษขององค์หลวงตา ทำให้รู้เลยว่าคนนี้ซับซ้อนแบบนี้คนนี้ซับซ้อนแบบนี้คนนี้ซับซ้อนแบบนี้คนนี้แก้ยังไงก็ไม่หายไอ้คนนี้แก้นิดเดียวก็หายอ่ะสมมติ ใช่ไหมคะอ่ะนี่ความแตกต่างละ สองอีกเรื่องนึงก็ เมื่อมีความซับซ้อน นี้พระพุทธเจ้าถึงได้บอกอีกเหมือนกันว่าการที่คนจะรู้ธรรมเห็นธรรมอ่ะ มันเกิดจากบุญบารมีที่สะสมมาน่ะ หลายภพหลายชาติหลายอสงไขย ด้วยการเกิดมาสะสมมา เราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมามีความซับซ้อนอะไรขนาดไหน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นก็สามารถจะเป็น เบสเป็นพื้นฐานให้ คนบางคนน่ะ ก็ปฏิบัติง่ายรู้แจ้งง่าย ปฏิบัติง่ายแต่รู้แจ้งยาก ปฏิบัติยาก แล้วก็ไม่รู้ หรือปฏิบัติยาก แล้วก็ถึงที่สุดก็รู้ อันนี้ก็อาจจะตอบตอบคำถามหมอโอไปได้ได้นิดนึงเพราะฉะนั้น มันแตกต่างโดยสิ้นเชิง เช่นคุณหมอหญิงใช่ไหมคะขอโทษมาครั้งเดียวเห็นปะคะอืม
นี่หมอโจ้
อ่ะหมอโจ้อีกเป็นอีคิวซังใช่ไหมคะ นี่แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกได้ยังไงล่ะแล้วบางคนทำไมมายี่สิบห้าปีแล้วอ่ะ ยังไม่ได้อ่ะแล้วจะตอบยังไงอ่ะกับหมอโอ เราจะไปบังคับว่ามะม่วงพรุ่งนี้ต้องสุกนะฉันจะกินละได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้อ่ะ แล้วคุณปลูกอะไรปลูกมะม่วงหรือเปล่าต้องไปดูก่อนนะเกิดมาปลูกเป็นทุเรียนเราจะบังคับให้มะม่วง <laughs> ก็ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็น เป็นเรื่องที่แล้วแต่นะเหตุปัจจัย สิ่งเดียวที่จะแบบว่าอะไรอ่ะเออเราแชร์กันนะแชร์กันแล้วกัน เชื่อไปเลย ศรัทธาเต็มร้อยเต็มพันเชื่อไปเลย ไม่ต้องลังเลสงสัย หลวงตาบอกอะไรทำเลย นั่นนะคะอย่างเช่นว่าโลกกลม แล้วเราเนี่ยโตจนขนาดนี้ไม่ใช่โยมจอยแก่แล้วไม่โตขนาดนี้ โลกกลมอ่ะเกิดมาเล็กๆทำไมเชื่อว่าโลกกลมอ่ะจริงเท็จประการใดก็ไม่รู้ แอบไปถ่ายอยู่ในห้องถ่ายก็ได้อ่ะทุกวันนี้ไม่รู้ใครนะนิวอาร์มสตรองจะออกมาสารภาพไหมเนี่ยว่า <laughs> ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจริงหรือสิ่งนั้นเนี่ยถ่ายในโรงถ่ายใช่ไหมคะ หรืออย่าง ตอนที่ พระพุทธเจ้าพระพุทธโคดมท่านยังอยู่เนาะ ท่านก็มาจะโปรด แต่ละคนที่บรรลุธรรมอ่ะ ด้วยธรรมะของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไป คนที่พูดคำเดียว บรรลุธรรมเลยคนที่พูดคำพูดไม่เหมือนกันสักคำ แล้วอย่างเงี้ยจะให้ตอบว่ายังไงว่า ตายเป็นตายไหมก็แล้วแต่ ถ้าหมอหมอโอคิดว่าฉันนั่งจนก้นแตกจนตายแล้วได้ก็เอาเลยเออ มันมันต้องรู้เองนะ <laughs> ต้องรู้ตัวเองแบบนั้นนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเกิดมาด้วยอวิชชาแล้วเรามีหน้าที่แค่สองอย่างอ่ะ ก็ ทำประโยชน์ให้ถึงที่สุด แล้วถ้าประโยชน์นั้นเกิดขึ้นแล้ว ก็มาช่วยกันนะคะ ช่วยกัน เขาเรียกว่าอะไรนะคะตอบแทนบุญคุณนะคะของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วเราก็เพื่อให้ โลกสงบสุข <laughs> มีคำถามอีกไหมคะ
ไม่มีครับก็ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
เข้าใจครับที่พี่ที่พี่จอยแนะนำว่าธรรมชาติจริงๆ เหมือนกันไม่แตกต่างทั้งภายนอกภายใน เพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ใช่
เป็นแค่ความหลงผิดเข้าใจผิด
ใช่ มันเหมือนอะไรรู้ไหมคะมันเหมือนกับว่าทุกวันนี้เราใช้ขันธ์ห้า จนกระทั่งเราลืมเลยอะ ว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่เป็นอยู่คิดอยู่ทุกอย่างเลยที่เป็นอยู่อะ มันเป็นสังขารหมดเลย เพราะว่าวิสังขารน่ะไม่ปรากฏ ไม่สาไม่มีตั้งอยู่ไม่มีอะไรให้เห็นให้รู้ได้เพราะฉะนั้นน่ะ อะไรที่เอะอะอุอีแล้วก็สงสัยอีกทำไมทำยังไงต่อนู่นนี่นู่น สังขารเกลี้ยง วันนี้จะมันจะเลยทุกคนจะเริ่มบอกว่า จบละหยุด หยุดนะ <laughs> หยุด หมอจ๋าหยุดแล้วหมอจ๋าบอกหยุด นะเราเราเราเหมือนกับว่าเราเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกันอะเราก็แชร์กันนะคะว่าว่ามันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบตัวเองเราไม่ต้องไปตรวจสอบคนอื่น ตรวจสอบตัวเองว่า อดีตอะ ไม่ต้องไปผูกพัน หลวงปู่มั่นบอกไม่ใช่โยมจอยบอกนะ <laughs> อดีตไม่ต้องไปผูกพัน อนาคตไม่ต้องกังวล มีแต่ปัจจุบัน อดีตก็มีในปัจจุบันเพราะอะไร เพราะมันเป็นสัญญาที่เราคิดขึ้นมาใช่ไหม มันก็เกิดเนี่ยอยู่ในปัจจุบัน อนาคตก็มีในปัจจุบันเพราะอะไรยังมาไม่ถึงแต่เรากังวลไปแล้วมันก็คิดอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นธรรมะจึงมีแต่ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันแล้วก็นิพพานในปัจจุบัน จบแล้วค่ะ
สาธุครับ ขอบคุณครับ